ก็สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาชม ร้านขายวัตถุมงคลนะครับ โห นี่เป็น งานทองเหลืองนะครับ เป็นสิงห์นะครับผม น่าจะเป็นสิงโตนะครับ แล้วก็เป็นพญานาคก็มีนะครับผม สวยมากเลยนะครับผมพญานาคเป็นงานทองเหลืองนะครับ เป็นรูปถ่ายก็มีนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อสดนะครับ สวยนะครับผม เป็นงานศิลปะนะครับ นะครับงานนี้สุดยอดเลยครับผม เป็นงาน ทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองเป็นรูปสิงโตนะครับ สิงโต สวยมากเลยครับผม เป็นพญานาคก็มีนะครับ เป็นพญานาค นี่ครับเหรียญต่างๆเดี๋ยวจะให้ชมใกล้ๆนะครับผม หลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมลงยานะครับ เป็นหลวงพ่อรวย299นะครับผม ก็ราคาพร้อมใช้เลยนะครับเรียมอย่างสวยเลยนะครับผม หลวงปู่ทวด299นะครับ เป็นพระสมเด็จก็มีนะครับผม เรื่องกรอบพร้อมใช้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับผม ก็มี พระหางหมากนะครับผม พระหางหมากคำข้าวนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ก็ศักดิ์สิทธิ์ครับผม นี่เป็นกล้องส่องพระนะครับ กล้องส่องพระ159ชมด้านบนครับผม ด้านบนก็จะมีรูปถ่าย หลวงพ่อสดนะครับ เป็นรูปถ่ายเก่านะครับผม หายากนะครับพร้อมกรอบไม้อย่างดี เป็น พญาครุฑนะครับผม นี่ครับที่สวยมากครับผม เป็นงานทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองเก่านะครับงาน นี้เป็นงานทองเหลืองครับสิงโต สิงโตนี้พญานาคครับผม ก็พญานาคก็เป็น สัตว์ในตำนานนะครับ เดี๋ยวดูราคากรอบพระครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็มีหลายขนาดหลายรูปแบบนะครับผม ทั้งสีทองนะครับ สีเงินก็มีนะครับผมท่านผู้ชม แล้วก็เป็น เนี่ยครับเป็นสายเหลียดสายอะไรครับผม ก็ ถ้ามีลูกค้าเช่าที่นี่ก็ซื้อสายเหลียดแล้วก็พร้อมกรอบไปใส่ด้วยเลยครับผม นี่ก็เป็นแหนบนะครับผม แหนบสำหรับ ใส่พระเครื่องนะครับผม ก็ถ้าเรามีพระ เราไม่อยากใส่สายสร้อยแล้วก็เอาแหนบนี่นะครับ ใช้พระ ห้อยตรงนี้แล้วก็เหน็บไว้ตามถุงเสื้อนะครับผม หรือว่าคอเสื้อนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ หลากหลายครับผม ก็มี พระกูก็มีนะครับผม เป็นพระร่วงหลังรางปืนนะครับ สวยงามมากครับผม ก็สำหรับชาวพุทธอย่างเรานะครับ ก็หลีกหนีไม่พ้นนะครับหาเครื่องวัตถุมงคล ไปเพื่อจะเป็นยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับผมสักการะบูชาเพื่อให้เกิดโชคเกิดลาภนะครับ นี่ครับก็อย่างนี้ก็พร้อมกรอบนะครับสวยงามเลยครับ399 1,299เป็น ไอ้ไข่นะครับผมที่ไข่นะครับ399นะครับ พร้อมสร้อยนะครับผม499นะครับ เดี๋ยวพาดูด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นกำไรนะครับผมกำไรหยกกำไรข้อมือนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ประดับด้วยอัญมณี ครับผมแล้วก็ มีชุด พระเครื่องนะครับ ด้านในนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ ผ่านมาแถวนี้ก็สามารถเข้ามา อุดหนุนเฮียเขาได้นะครับผม เฮียเขาขายถูกราคา แบ่งปันนะครับเป็นกันเองนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ครับสะดุดตาผมมากเลยนี่ อยู่ในกรอบด้วย เป็นเหรียญข้อมือนะครับ เป็นเหรียญข้อมือ หลวงพ่อรวยนะครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ราคาก็699นะครับผมไม่แพงนะครับ เยอะเลยครับผม นี่ครับสร้อยเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับกำลังโด่งดังนะครับผม ไม่แพงนะครับผม นี่เขาขายไม่แพงนะครับมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยครับผมหลายรุ่นนะครับ699นะครับผม ก็เป็นเหรียญลงยานะครับผม เป็นไส้เหรียญก็มีนะครับผม ครับวันนี้ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ